แต่ของดี
นี่
อุ๊ยนี่ของใครอะสดเลย
อืม
สดไหมเออ แต่วันนี้ไม่มีใครกล้าเอาเลยนะ ไม่รู้แต่มันก็ไม่แพงนะ แต่เราก็
เราเพิ่ง
นานๆทีเราจะได้กินไง
เพราะว่ามันเพิ่งวางเนาะ
แม่อันนี้ของหนูเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อือหือ
แม่นี่ของหนูเหรอ
อะอันนี้เอาหนูจะกินอันนั้นหมดแล้วเหรอลูก
นี่ไงหาน้องเจอแล้ว
อืมได้
ทำไมตัวนี้มันดูใหญ่มากเลย
เอาตัวใหญ่ไปก็ได้ลูก
อืม นานๆทีเราจะได้พบได้เจอของดีๆแบบนี้ กินปีละครั้ง
อุ้ย
อายฉันคือกุ้งมาจากเทพเจ้า
เธออันนี้แบบวางไม่ได้เธอ
อืม
น้ำมันหก
ใช่น้ำน้องมันหก
เราต้องตัก
อันนี้ทำไม
เลือดน้องกระเซ็นโอ้ยแม่เลือดน้องกระเซ็น
ตักกินเขาตักกินแบบนี้ได้เหรอ
อืม
แม่เขาเลือดน้องกระเซ็น
แบบนี้เลยอะ
อือหือ
แม่เอาไหมเอาอีกไหม
อือหือ
อืม คือเลย
แม่
มัน
มาทำ
เอาอีกไหม
มาก
เตงไปทำช่องแบบนี้ดีกว่า
ท้อง
อยู่ให้อยู่หน้าเก้าพี่น้อง
หือ
เทเลือดออกมา
อือหือ
อันนี้ก็เพิ่งกลับมาจากแมคโคร บ้านของเราก็จะรกๆนะทุกคน
ตาย
ทั้งหอมทั้งกระเทียม
เจ๊เลย
ได้อะไรมาบ้าง
ได้กุ้งมา
อันนี้กุ้งเดี๋ยวเราจะแยกไว้แฮนดา
มันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ แต่ถุงเรามีแต่ถุงนี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เนี่ยในที่ลองนั้นดูมันมันใหญ่อยู่เนาะ มันสดอยู่เนาะ
โจทย์สามร้อยหกสิบ
อืมทำไมคนที่เขาไปซื้อแมคโครเขาบอกไม่สดล่ะ
เนี่ย
อืมก็บอกว่ามันเขาว่ามันสดอยู่นะ
สาม ห้า
เห็นแกบ่นๆแล้วแกก็ไปเลือกตรงอื่น
เจ็ด
แต่เขาก็บอกว่าไม่รู้หรอกสดไม่สด อันนี้ไว้ทำอะไร
ทำผัดพริกเผาอะไรอย่างเงี้ย ผัดผัก
อันนี้แกะออกมีถาดไหมมีถาดใส่ไหม
อืม
อันนี้ของเราก็จะมีหอมกระเทียมนะอันนี้ทั้งลูกค้าให้ข้างบ้านให้พี่ไก่ให้ก็เราไม่ต้องซื้อเลยปีนี้ ส่วนข้างบนก็จะเป็นเชลฟ์โชว์อุปกรณ์ในการทำครัว ไอ้นี่ซื้อสิบบาทลูกละสิบบาท นั่งกินเบียร์อยู่นานแล้วผ่านมาพอดี
ตายแบบนี้คืออะไรรู้ไหมเธอ มันแกนจ้ะ
อืม เอาเนี่ย
จ้ะ เธอต้องเลือกลูกแบบไม่มีรอยอะไรเงี้ย
เขา เขาอุตส่าห์ห้ามไว้นะว่ามันอ่อน ไม่เป็นไรผมชอบแบบนี้ อันนี้ตู้เย็นเราก็เก่าๆนะทุกคน อันนี้
ได้ จะถ่ายทำไมเนี่ย
อันนี้ก็ตั้งแต่สมัยพี่ต้อมทำงานอยู่ UOB กรุงเทพนะ มันทนมากนะไอ้ซัมซุงไอ้อิเล็กทรอนิกตัวเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นสต็อกเราทำกับข้าวไว้กินตอนเช้า อันนี้ก็จะเป็นกุ้ง โอ้ยมาต้นทำไมทำไมขามันหัก
ไหนอ๋อ
ตอนซื้อมายังไม่หักเลย
เอาเหรอ เนี่ยสี่ตัวแปดร้อยบาทเอาก็เฉลี่ยตัวละสองร้อยนะ
อืม อุ้ยรอบนี้เรากินแพงกินหรู
หุยใหญ่มาก
ให้เตยลองจับเลยถ่ายรูปให้เออ ใหญ่จริงด้วย
ได้ไหม
อืม แล้วนี่ก็จะเป็นหอยแครงวันนี้เราจะทำอยู่สองเมนู อืม หอยสดอยู่นะ เมื่อกี้มันก็ เราก็ล้างไปรอบหนึ่งนะ แต่ว่าก็ต้องล้างอีกรอบหนึ่งอืมอืม
ได้หนูจะทำอะไรลูก
ตอนนี้แม่ครัวเราก็กำลังขมักเขม้นในการล้างนะ อันนี้ก็จะเป็นโอกาสแรกที่เราจะได้เห็น
เป็นไงอยู่ได้ได้ได้
ไปรีบไปทำอะไรจะได้รีบเสร็จจะได้รีบกินกัน
เอา
แต่เจอล้างเสร็จแล้วเหรอ
ล้างเสร็จแล้วหอย มีเน่าบ้างไม่เน่าบ้าง
เหรอ เลือกไม่ดีอะสิ
อืม หอยเน่า
ได้ตกลงตัวเองจะทำอะไร
ก็
นึ่งหรือว่า
ไม่เผาเลยอะไอ้ไอ้เนี่ยเผาเลยอะ
ก่อไฟเสร็จแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ก่อเลยเดี๋ยวไปก่อก่อน แล้วไอ้หอยก็ลวกเอา ก็หลังจากเสร็จเราก็จะมาตรงกินข้าวพร้อมกันตรงนี้ทุกคน <laughs> เหมือนช่องไหนนะ <laughs> ก็สำหรับ FC ที่สอบถามราคามานะ ก็
เท่านี้เหรอ
ยังไงล่ะเดี๋ยวรอถามแม่
แม่
ตอนนี้รถขาดขาดทุกรุ่นเลยนะ เนี่ย อันนี้มันก็จะเป็นด้านหลังด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นพวกสต็อกอะไร <laughs> อะไรสุปโชค อะไรถุงเงินของพี่ต้อม แล้วฝั่งขวามันก็จะเป็นที่เก็บข้าวนะ ไม่อดแน่คืออันนี้ยังไม่หมดแล้ว48 กระสอบยังกินไปไม่กี่กระสอบเอง แล้วทีเนี้ยเดี๋ยว ก็จะถึงทำนาอีกแล้วทำนาก็เดี๋ยวทหารข้างบ้านมาขอซื้ออีกสิบกระสอบไปทำพันธุ์ มันก็จะรกๆหน่อยนั่นแหละ ตามอัตภาพ ก็อย่างน้อยเราไม่ต้องไปซื้อข้าวกินไง อันนี้เดี๋ยวพอเราไปขายปุ๊บเราก็เดี๋ยวค่อยซื้อพันธุ์ข้าวใหม่ ก็เปลี่ยนใหม่เรื่อยๆเปลี่ยนใหม่ทุกปี
อะไร
รีบทำรีบทำ อันนี้ของอดาก็จะช่วยแกะนะ แกะพวกขวนพริก เพื่อที่เราจะไปทำน้ำจิ้มกัน ก่อนที่เราจะเผาเจ้ากุ้งนะเราก็ทำการโรยเกลือลงไป ทุกคนทีนี้ก็ถึงคิวเจ้าหอยแล้วนะ อันนี้คืออ้าปากรอแล้วก็โว้ยอื้อหือสุดยอดสุดยอด ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด เดี๋ยวเราจะลวกแล้วก็ อันนี้ซื้อมาโลครึ่งน่าจะโลครึ่งมั้ง
สองโลจ้ะ
อืม หอยแดงมาก อันนี้พร้อมพร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วนะไอ้นี่ก็ต้องไอ้นี่ก็ต้องพลิกอีก อืมเนาะทั้งถ่ายทั้งทำอื้อมันไม่ได้ อืมไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะเนี่ย อื้อหืออันนี้หอยเราก็เรียบร้อยแล้วนะ เรียกได้ว่าขุยหุยเลยทีเดียว ก็เหลือแต่เจ้ากุ้งนี่แหละ ได้ละสองตัว อันนี้วางที่พื้นนะไทยบ้านไทยบ้าน อันนี้เสียงยางกุ้งนะ เสียงเหมือนเทอร์โบกำลังทำงาน อันนี้ที่เห็นกำลังย่างนะก็จะเป็นปลาหมึกที่มันเหลือตั้งแต่ปีใหม่ เราแช่ช่องฟิตไว้ <laughs> รอดูมันจะกินได้ไม่ได้เดี๋ยวย่างไปก่อน แล้วก็ตอนนี้นะ
อืม
เราก็พร้อมกินกันแล้ว
อืม
อ้ายทำไมมันแกะยาก
ตัวใหญ่มากทุกคน
นี่แกะได้เลย
มากินปูมากินกุ้งกันค่ะ
กินหอยไหม
ไม่
โอ้ยลองชิมสิ
เน่าไหมหอยอะ
ได้เขากินไปตัวแรกก็แจ็คพอตเลยนะเธอ
หอยเน่า
ใช่
เน่าเหมือนคนกิน
เหรอ
โอ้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 อันดา
นี่
ฮะ
เดี๋ยวมันเป็นไง
หืม
ดูสิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
คนเริ่มน่ากิน
เอออันนี้วางไว้ก่อนค่ะ เออ
อืม
หนูแกะ เออ เป็นไงบ้างคะ
คุณภาพดี
คุณภาพดี
คุณภาพดีจริงๆ
ก็อันนี้
ได้ไหมคะ
แป๊บนึงไปล้างมือก่อน
ไม่แกะให้ นะ
มีอะไรเข้าเข้ามือก็ไม่รู้
พี่ต้องไปต่ายก็เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้นี่ปลาหมึกทำไมมาต้องมันต้องหาเขียงมาหั่นวะ
ใช่ใช่
ไม่ได้
มันมันดำมันดำเกินวะ
ไม่มากเลย
โอ้โห คำใหญ่เลยลูก เอาเอานี้ก็ได้อะ
เอาโชว์ซิโชว์ซิ
โจกินอย่างอร่อยอร่อยเหมือนใน YouTube อ่ะ
อืมเอาเผื่อจะดังเหมือนเขา
เออ ที่หนูดูบ่อยๆอ่ะ นี่จิ้มก่อนไหม
เนี่ยมันต้องจิ้มต้องจิ้มก่อนเดี๋ยว
อืม
ไม่ดังไม่ได้
เออนิดเดียวพอมันเผ็ดค่ะ
ชอบแบบเผ็ด
เอา
อืม
คำไม่ใหญ่
โอ้ งั้นแหละ
แม่มันก็ต้องกัดให้ขาดไง
เอาเลย เออ
อร่อยต้องบอกอร่อย
แต่ไม่ลอง
เหมือน
มากทุกทุกๆคน
เหมือนพี่บิงชูอ่ะลูก
เออ อยู่ให้อยู่หน้าคือเกาเงี้ยเราต้องพูดประมาณนี้มันถึงดังลูก
ได้เลยอะกินโชว์เลย
เออเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปอยู่ฝั่งนู้นกันอืมเปิดแอร์ไหมทำไมมันร้อนจังวะ
กินเลยกิน
เนาะเพราะ
อืม
เปิดเลย
ว่า ฝนมันจะตกนะคะ เด็กกินไม่ได้ค่ะ
กินได้ไหม
ไม่ได้ดิ
อุ้ยเวียนหัวเลยนะคะลูก
เนี่ยเอาจิ้มจิ้มอันดาจิ้มจิ้มหน่อย
เออจิเออ
จิ้มโชว์หน่อยแป๊บนึง
พอ
เออเอาเอา
อื้อหือกรอบไม่ลงอยู่แล้ว
โอ้ยมันก็ต้องทำเหมือนในคลิปเราอะ
เออถ้า
อร่อยอะไรเงี้ยต้องกัดคำเดียวให้ขาดอยู่ให้อยู่หน้าคือเกาพี่น้องอะไรเงี้ย
อร่อย ใช่ตัวเองต้องทำให้ลูกดูเป็นตัวอย่าง
อืมไม่เอาหรอกเว้ยไอ้ตัวเองมาโชว์เงี้ยก็โดนแบนเนาะ
อุ้ย อุ้ยงานงอก
อืม เอากดเจ็บก่อนจะโชว์อะเอากดเจ็บเอากดเจ็บ
เดี๋ยว ลองชิมหอยตัวเองที่ได้
อืม
กินไปยังเป็นไงบ้างเปิดแอร์แล้วเหรอ
เผ็ดระเบิดเลย
เปิดแล้วอ่ะทุกคน อันนี้เราก็มาดูกันนะว่าหอยสดไม่สด
นี่ค่ะ
อื
ถ้าสดมันจะ
กี่
ม
แดง
นาที
ไม่
ลวกกี่นาที
ไม่รู้แล้วเขาก็ลวกจนมานั่นแล้ว
หกสิบ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงช้าช้าช้าๆอืมทุเรียนอืมอืม
อืม อืม เผ็ดมาก
คำนี้หนูกัดลง
จะอร่อย อืม คืออยู่นะต่ายตัวเนี้ย
อืม ไม่จริงก็ค่อยจิ้มไงเผื่อตัวเองเปลี่ยนมาทำช่องกินเผื่อจะดัง
แล้วแม่ก็จะอ้วน
เดี๋ยวจ้ะ
พบกับพี่ต้อมคือเก้าอยู่ให้อยู่หน้าพี่น้องเอ้ย อะไรเงี้ยช้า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 ๆอืมเดี๋ยวจิ้มจิ้มใหม่สิ
เวลาตักอะไรเนี่ยมันต้องช้ามาเลยคนนะ
อืม
อืมอร่อยมาก
บอกให้ตักกระชาคนซะเร็วเลยอืมอันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกเก่านะทุกคน
เก่ามากไหมเธอ
ตั้งแต่ปีใหม่ทุกคน
เธอเดี๋ยวท้องเสียจะมาโทษฉันไม่ได้นะ
เราก็ลองดูก่อนทุกคนอันนี้เราจะนั้นเห็นไหมเห็นไหม
เออ
เนี่ย
น้ำจิ้มเคยระเบิดเลย
เธอมันสะท้อนแสงอ่ะ
นี่
หัวเธออะมันสะท้อนแสง
อืมเนี่ยเนี่ยเราลองดูก่อนนะทุกคน
โอ้โห โอ้โห อื้อหื
อยู่ให้อยู่หน้าเก่าพี่น้องแต่คมอำลำ
อ อยากกินหอยโชว์สิได้ข่าวว่าหิวมานาน
แต่มันก็น่ารักก็มันได้อยู่นะ
อืมเออ ได้อยู่รอบเนี้ย
อืม
โลเท่าไหร่อ่ะ
แมคโครร้อยกว่าบาทมั้ง
อืม โอ้
โอเคไปเรากินข้าวเถอะ
บ๊ายบายทุกคนก่อน
บ๊ายบาย
อันขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เอาโอ๊ยเนาะแป๊บหนึ่งนะ
ที่ไหน